สวัสดีครับอยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWF No Mercy กันอีกเช่นเคยนะฮะในโหมดแชมเปี้ยน นะฮะหรือว่าโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองนะฮะอยู่กับน้องราเมงเรงเช่นเคยและนี่คือ chapter 3เลยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดู chapter แรกและ 2 นะฮะไปดูกันได้นะครับผมคลิปล่าสุดนะเอายังไม่ทันมองเลยเมื่อกี้โอ้โห โอ้มัวแต่พูดฮะ แชมป์ hardcore นะตอนนี้ฮะ Crash Holly ฮะโอ้โห นี่ เดินมาด้วยสีหน้าท่าใครคือแรงฮะโอ้ยนี่นะจะมาสู้กับฉันงั้นหรอเดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนของ การเป็นแชมป์ให้ดูนะเข้าใจเปล่านี่ น้องแรงฮะออกมาแล้วนี่ ราเมงแรงฮะโอ้โห ตั้งชื่อไม่ได้อิงตามใครทั้งนั้นนะพูดไว้ก่อนเลยนะโอ้โห นี่ แต่งชุดมานี่คือแบบ มา นี่น่า จะเจอกันเลยนะเนี่ยชิงแชมป์ hardcore เลยฮะโอ้โห นะ hardcore match บลูเอฟรีนะฮะ นะ คือ จะชนะหรือแพ้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะ นะ แต่ถ้า story มันจะเปลี่ยนทันทีนะฮะถ้าสมมุติว่าชนะหรือแพ้อะไรประมาณนี้นะ ป่ะไปดูกันดีกว่าฮะ แคชฮอลลี่เจอกับราเมงแรงฮะนี่ มานี่ขอเสียงหน่อยฮะ มาจับสักทีหนึ่ง มาน้องราเมง โดนเหวี่ยงโอ้ มาถึงก็โดนเหวี่ยงแล้ว มาจับได้ไหมจับโอ้ เฮ้ยเฮ้ยแชมป์ hardcore มันเก่งจังวะฮะนี่ จิกลูกตาสักทีนึงก่อนขึ้นเวทีแป๊บ มา นี่ แล้วภาคนี้มันเอาอาวุธยังไงเนี่ยฮะ มาแล้ว อุ้ย ไม่ spinning เอาไม่ได้โดนตบแทนโอ้โห เดี๋ยวนะแคทฮอลลี่ มันโหดจังวะเอ้ยจะ spear ไม่ได้ รอเล่นทีเผลอมา scoop slam ก่อนละกัน เหยียบกระทืบนี่ มา back smash ไม่ได้ spinning heel kick เฮ้ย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  suplex เหรอนี่อุ้ยเคาน์เตอร์มา จับลุกขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรฮะตบก่อนนี่ต้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย วิ่งมาแล้ว spear วืดโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนตบอีกแล้ว โอ้แคทฮอลลี่มันโหดยังวะ ฮะ กติกา hardcore นะ แต่ว่าจับอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโดน guillotine choke เฮ้ยโดน guillotine choke โอ้โหไม่ได้ ต้องแก้ก่อนมานี่จับ scoop slam ไปก่อน จัดกระทืบไม่ได้ เดี๋ยวนะอุ๊ยเชอะ เอ้ยเอา ขยับ จะขยับหนีมาสับเอาวิ่งชนโดน neckbreaker ซะเลยโอ้โห มานี่จับ scoop slam แทนก่อน spear วืด มานี่ uppercut ตบสักทีนึงเอ้ยเดี๋ยวโดนต่อย แคชฮอลลี่ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่ ถ้านับเรื่องการที่ได้แชมป์ double ไอ hardcore เยอะนะ ถือว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ได้แชมป์ hardcore เยอะอยู่พอสมควรจับกดมาเลยแล้วกัน spear สองรอบ ไม่ได้ มานี่เดี๋ยว เฮ้ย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 ทำอะไรโดนเหวี่ยงออกนอกเวทีไปอีกแล้ว มาเค้กเหรอฮะ มานี่จับมาขออูโดนศอกนะ มานี่ uppercut สักหนึ่งทีก่อนนี่ spear เอ้ยโดน guillotine อีกแล้วโอ้โห โอ้โดน guillotine choke ไม่ได้ เดี๋ยวแคทฮอลลี่มันจะได้ signature แล้ว ข่วนลูกตาสักทีนึงก่อน ขอขึ้นเวทีได้ไหม นะ มา spear เอ้าว้าว มันไม่มี spear ตกเวทีหรือเปล่าฮะมา ไม่เอ้าเฮ้ยอะไรท่าอะไรเมื่อกี้ หมุนตัวฮะแต่ว่า มันจะไม่มีอะไร spinning heel kick big boot แทนแล้วกัน big โอ้ นี่ เดี๋ยวนะ วิ่งมา spear เอ้า โดนเฉียวๆมาโดนต่อยเดี๋ยวนะแย่ละ มานี่จับ มาใส่ Russian leg sweep ฮะ มาขอขึ้นเชือกเสริมแรงก่อน เอาไม่ได้ มานี่3 นาทีผ่านฮะยังไม่มีอะไรเลยทุบหลังสักทีนึงก่อน มาขอขึ้นเชือกนะ มาบอกโอ้ย clothesline ว้าว แคทฮอลลี่บอกอะไรหล่นข้างหน้ากูแวบๆโดนศอกฮะศอกกลับ มานี่จับโดนถีบยันอีกโอ้โห นี่ นักมวยปล้ำที่ต้องบอกว่า เป็นคนแรกๆเลยนะที่แบบว่าใช้ เรียกว่าการสู้แมตช์ hardcore ได้แบบดูมีประสิทธิภาพนะฮะ ทำให้คนดูนั้นแบบว่าชื่นชอบนะฮะในเส้น hardcore นี้นะ แต่เนื่องด้วยที่แบบว่า มา spear ซะเลยนี่จับกดจับกดจับกดแล้วกรรมการรีบนับ หนึ่ง ได้แค่หนึ่งเท่านั้นโอ้โห แคทฮอลลี่บอกยังทนไหว มาขอวิ่ง spear เอ้ยโดน guillotine choke อีกแล้วโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันไม่มีตกพื้นยอมแพ้ไอ้มันไม่มีจับเชือกด้วยไง มา ดูก่อนจะได้แชมป์ hardcore หรือเปล่าฮะ มา spear เอ้า ยังยืนไม่เต็มรูปแบบฮะมาโดนตบเลย แคชฮอลลี่บอกมานี่ลุกขึ้นมา ราเมงเรงงั้นเหรอฮะ แล้วโดนเหวี่ยงออกไปแล้ว โดนเหวี่ยงออกไปนอกเวทีฮะ มาเฮ้ยมี finisher วะ อ๋อเราเดินได้แค่นี้ใช่ไหมอ่ะโอเค มาขึ้นเวทีมาก่อน มาเจะหนีเอาจะโดน dropkick เฮ้ยเลือดฟ้าแล้วว่ะ เลือดฟ้าแล้วแย่แล้วทุบหลังก็ทีนึงก่อนแคชฮอลลี่ไม่มี finisher แล้วใช่ไหม ฮะ ตบ ตบตบ spinning heel เอ้ยเจอจับขาจับขายันยันโอ้โดน STO โดนโอ้โห เป็น knee breaker ไปฮะเมื่อสักครู่นี้ หักขาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย จะโหดไปไหนนี่แคทฮอลลี่ เฮ้ยโอ้โหโดนเหวี่ยงออกนอกเวทีไปอีกแล้ว น้องราเมงของเราฮะจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหหลอดเลือดสีฟ้าแล้วเนี่ย แล้วแมตช์ hardcore อะไรนี่ไม่มีอาวุธเลยเฮ้ย แล้ว hardcore แคทฮอลลี่บอกขึ้นไปบนเวทีไปนะ มานี่จับ ขอฟื้นตัวก่อนแล้วกันโอ้โหเดิน มานี่จับมือไหมเอานิ้วกลางไปแล้วกันฮะ spear เลยแล้วกันมาจับกดจับกดแล้ว เอ้าจับกดแล้ว เร็วกรรมการนะครับ หนึ่ง สองได้แค่สองฮะ เฮ้ยมานี่จับ จับเอ้ยโดน มานี่ข่วนลูกตาก่อนหนึ่งที ขึ้นเชือกเสริมแรงมาจับเอา จะ elbow drop ไม่ได้ฮะโอ้โห ระยะมันไม่ถึงฮะ มาโดน back body drop ไปก่อน นี่ ขอวิ่ง เดี๋ยวขึ้นเชือกอีกแล้วเหรอ jumping clothesline ไม่ได้ โอ้ดูจากทรงแล้วแมตช์นี้ฮะ น่าจะแพ้แล้วแหละไหม แคทฮอลลี่มาโหดเหลือเกินมา แต่ว่าอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนฮะกระทืบสักทีนึงก่อน เราโดนเตะโอ้ยเตะย้อนสอน โอ้โห หลอดเลือดเราสีฟ้าแล้วฮะ dropkick เจาะยางอีก เฮ้ยจับ มาทุบหลังก่อน ทุบอีกทีนึง ยังไม่นอนอีกเหรอฮะ แล้ว spear เอาไม่ได้ ไม่โดนเคาน์เตอร์โอ้ย danger แล้วฮะ แคชฮอลลี่บอกมา finisher มาแล้ว ลากศพขึ้นมาทำอะไรราแมงแรงโดนฮะจับเป็น โอ้ยทอร์นาโด DDT ฮะ finisher แล้วจับโกดแล้วกรรมการนับ1 2ได้แค่2ฮะ kick out ทันโอ้โห น้องราเมงบอกใจเย็นก่อนซิพี่ชาย มานี่จับ มาอัปปะคัดไปหนึ่งทีฮะ วิ่งวิ่งวิ่งนี่ เดี๋ยว มาวิ่งมาแล้วจะทำอะไร drop อู้โดน drop toe hold จะ dropkick โดน drop toe hold แทนมานี่จับเป็นนี่ stomp ฮะ กระแทกเขามานี่จับ อัปปะคัดไปอีกทีนึง ต้องฟื้นพลังก่อนแล้วฮะ7 นาทีผ่านแล้วแชมป์โดนสับเอ้า เดี๋ยว โอ้เมื่อกี้ spear ไม่ได้ใช่ไหมมาแล้วจับเป็นโอ้ย atomic drop ฮะ แย่แล้วมานี่ทำอะไร เอาเข่าประสานกับเข่าฮะ เจาะยางเก่งกันจังฮะมานี่ปวดหน้าสักทีนึงฮะ มานี่ทำอะไร ขอใส่ท่าบ้างแล้วกันมา single leg lock ฮะ หักขาก่อนหักขา หักขา หักขายอมไม่ยอมยังไม่ยอมฮะแคทฮอลลี่บอก spear ไม่ได้โดนตบ เฮ้ยตบกลับมานี่ แล้วโอ้ยเอ้าท่า มา spear เอ้าวืดอีก เดี๋ยวนะ น่าจะ no limit time ด้วยเปล่าโอ้นี่8 นาทีแล้วเนี่ยเฮ้ย finisher มาอีกแล้ว spear วืด มาโดนจับมาจะใส่เป็นเอา มา แล้วลากศพมาเลือดก็เหลือน้อยแล้วฮะมาใส่เป็นทอร์นาโด jumping tornado DDT ฮะ finisher ของแคชฮอลลี่แล้วจับกดแล้วกรรมการนับ1 2 3เรียบร้อยฮะโอ้ เรียบร้อยฮะแคชฮอลลี่ฮะยังป้องกันแชมป์ไว้ได้ฮะ โอ้ย น้องราเมงของเราแพ้แมตช์แรกแล้วนะฮะไม่ได้ชิง ไม่ได้แชมป์ฮะโอ้โห โดน jumping tornado DDT ไปฮะโดยแคชฮอลลี่ฮะ เนื้อเรื่องก็จะเปลี่ยนไปอีกนะฮะสำหรับแมตช์นี้นะฮะ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ
Chapter 4 จะเป็น Statement นะ โอ้ Cash Holly มาอีกแล้ว นี่ ก็น่าจะมาอวดแล้วว่าตัวเองนี่ โอ้โห ชนะมานะเฮ้ยนะฮะ นี่แชมป์ hardcore ฮะ Cash Holly นี่ เฮ้ย นายรู้อะไรไหมนะ นี่ นะฉันน่ะไม่สามารถที่จะกดนายได้นะ แต่ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันเบื่อมากกับ My Match นะ เรียกว่าแมตช์ที่ผ่านมานี้ไม่ได้ทำให้ฉันดูดีมากเลย แต่ฉันก็ไม่ได้แคร์อะไรหรอก ฉันมีกู๊ดไอเดียนะ โอ้โห นะ ฉันจะเปิด Open Challenge ในแมตช์ hardcore อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็นี่ฉันจะเปิดเรียกว่า นี่แชมป์ของฉันนี้ 24 ชั่วโมงใน 1 วันนะ 7 วันต่อ 1 อาทิตย์ anytime anywhere ก็คือกติกา hardcore นั่นแหละนะฮะ 24/7 นะ แล้วน้องราเมงบอกโอ้โห ไหน Open Challenge เนาะขออีกรอบนึงแล้วกันนี่ น้องราเมงฮะ มา Open Challenge หนอมาขออีกสักทีนึงแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแครชนะ เฮ้ยฉันไม่ได้กลัวหรอกนะ ฉันมาที่นี่นะฮะ นะ นายบอกว่าการชิงแชมป์เนี่ยจะเป็น 24 ชั่วโมงงั้นหรือนะฮะ 24/7 ว่างั้นเถอะนะฮะ anytime anywhere งั้นนะ งั้นฉันจะทำให้ title ของฉันเนี่ยเป็นระยะสั้นๆนะ ฉันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกนะ 24/7 เนี่ยฮะ นะ เพราะฉะนั้นฉันจะนะ เรียกว่าฉันจะเป็นตัวปัญหาให้กับแกเองนะเข้าใจเปล่านะฮะ เรียกว่าน่าจะชิงแชมป์แล้วแหละนะฮะ ขอชิงแชมป์อีกรอบนึงฮะ แมตช์นี้นะฮะ ก็เรียกว่าถ้าชนะหรือแพ้นี่ก็ไม่ได้ต่างกันจากเมื่อสักครู่นี้นะฮะ คือเอาง่ายๆว่าเรานี่ก็จะตามแล้วจองล้างจองผลาญกับแคชฮอลลี่เนี่ยแหละมาโดน swing neckbreaker กันเลยเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ประมาทฮะ น้องรามิงอาจจะติดประมาทไปนิดนึงนะ ตอนนี้คือผมสงสัยมากเลยว่าแมตช์ hardcore แต่ทำไมโอ้โห มาขอวิ่งอีกรอบนึงสับโอ้ยวิ่งชนกันซะงั้น มานี่แล้วเอาจับปอฮะนี่ขี่ร่วงไปก่อน มานี่จับมาใส่เป็นซูเปอร์เอ้ยไม่ได้โอ้โหโดน reverse มานี่ reverse ไม่ได้ฮะ แล้วโดนต่อยโอ้โหแคชฮอลลี่ มานี่จับ มา ข่วนหน้าสักทีหนึ่งฮะ มาวิ่งมา spear เอ้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่วิ่งชนโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้มานี่ แล้วโดนเอ้ยเอาใส่ท่าอะไรวะเมื่อกี้ทุบหลังแทนแล้วกัน จะ big boot ไม่ได้โดนต่อยฮะ 24/7งั้นเหรอฮะงั้นฉันขอแชมป์เลยแล้วกันฮะ มานี่แล้ว reverse ไม่ได้ reverse ไม่ได้โดน back body drop ฮะ แคชฮอลลี่ มานี่ มาข่วนลูกตาแทนแล้วกันนี่ จับมือไหมโอ้ยโดน โอ้ยกำลังจะเก๊กเลยนี่ big boot แทนแล้วกัน กำลังจะเก๊กเลยโอ้โห มานี่จับจึ๊บ มา uppercut ฮะเรียนรู้มาจากคราวดิโอเข้าใจเปล่า เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ถ้าไม่นั่นฮะมานี่ uppercut ไปอีกทีนึง เดี๋ยว แล้วโอ้ยวิ่งชน เดี๋ยวนะ เมื่อสักครู่นี้ลายเข้าฮะ เดี๋ยวนะแคทฮอลลี่ มาวิ่งแล้วจะ spear วืดฮะ มานี่ จับจึ๊บมาก่อนแล้วกระทืบฮะ น้องราเมงของเราอยากชิงแชมป์นี่เข้าใจเปล่าแล้วจับกดเลยจับกดโอ้ spear แบบเฉียวๆฮะไม่ได้แฮดบอกใจเย็นก่อนสิน้องฮะ น้องจะเอาแชมป์เฮียเนี่ยข้ามศพเฮียไปก่อนเข้าใจไหมฮะ นี่ขอ จับจึ๊บจับโอ้ยโดนต่อย โอ้ยขอเฮียจับหน่อยได้ไหมฮะ นี่ตบ มานี่จับ มา uppercut สักหนึ่งที มาจับมือไหมเอานิ้วกลางไปแทนแล้วกัน มาแล้วจะวิ่งเอาเดี๋ยวโดน jawbreaker ฮะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมาขอ spear เอาวิ่งชนอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว แคทฮอลลี่เหมือนจะได้ signature อีกครั้งมาวิ่งเหวี่ยงอัด turnbuckle เอ้า โอ้ยโดน เดี๋ยวนะทุบแขนไปหนึ่งที แล้วยังไงบีดอุ้ยเป็น ankle lock ฮะโอ้ยตบพื้นยอมแพ้ก็ไม่ได้แล้วโอ้แคทฮอลลี่มี signature แล้วมานี่โดนศอกฮะ เดี๋ยวนะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าโดนอีกแล้วมาจะแก้ได้เปล่าไม่ได้ด้วย jumping tornado DDT ฮะโดยโอ้โหแคชฮอลลี่ โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้ยอย่าบอกว่าโดนอีกรอบไม่ได้โดน โอ้ยเป็นอะไรหลังฟาดพื้นฮะแคชฮอลลี่แล้วจับกดแล้วกรรมการนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเท่านั้นฮะโอ้ น้องราเมงบอกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห มาขอ ฟื้นพลังก่อนได้ไหมฮะกระทืบ มาขอเสียงเชียร์หน่อยฮะอยากได้แชมป์แล้วโว้ยนะฮะข่วนหน้าสักทีหนึ่ง นี่ มานี่ จับจึ๊บ มาเอ้ยเอ้ยเอ้ย จับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหมเนี่ยได้ไหม wrist lock อีกครั้งหนึ่งบีดมา ทุบแขนโอ้โห แคชฮอลลี่บอกลุกขึ้นมาเร็วๆฮะ โดนจิกหัวโดนศอกแทนนี่ มา วิ่งเสริมแรง spear เอ้ยโดนกิโยตินอีกแล้วโอ้โห โอ้ยเคาน์เตอร์ โอ้ยเคาน์เตอร์เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้ย spear เหมือนจะแก้ทางได้ฮะ spear เนี่ย มานี่โอ้โห โอ้ยแก้ทางได้เหรอฮะ มาทางคองอเขาเตรียมตัวเอ้า เฮ้ย spear ไม่ได้สักทีหนึ่งวะฮะ มานี่ ขอจับกดเลยละกันกรรมการนับหนึ่งได้แค่หนึ่งฮะ มา แมตช์นี้4 นาทีผ่านแล้วฮะโอ้ยโดนเจาะยางอีกแล้วโอ้โห เฮ้ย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  ขอลงไปข้างล่างก่อนได้ไหม เฮ้ย แคชฮอลลี่มานี่จับโอ้โดน มาวิ่งมา spear นี่โอ้ กลายเป็น มาแล้ว spear โอ้วิ่งชนอีกแล้ว ออกมาแล้วจับจึ๊บ ข่วนหน้าแทนนะ เฮ้ย ขอไปตั้งหลักข้างล่างได้ไหม ตบก่อนตบ มาจะจับจับจึ๊บจับจับจับดิเฮ้ย เอา จับมานี่แล้วโดนเหวี่ยง reverse มา แล้วโดน back body drop ฮะแคชฮอลลี่ แล้วอย่าบอกว่าน้องราเมงของเรานี้จะแพ้กันเรียกว่า hardcore 2แมตช์ติดหรอฮะ ขอลงไปได้ไหมแล้วจะ elbow ไม่ได้โอ้โห จบแล้ว ดูจากทรงนี่คือจบแล้วนะฮะ มา น้องราเมงโดนลากศพขึ้นมา ใส่ jumping tornado DDT ฮะโอ้โหเรียบร้อยน็อกฮะจับโกนแล้วนับ1 2 3เรียบร้อยฮะโอ้โห แพ้2แมตช์ติดเลยเว้ยโอ้ยแมตช์นี้ โอ้ย ผู้ชนะฮะยัง steal แชมป์ Hardcore ได้อยู่ฮะสำหรับ Hardcore Holly ฮะ ไอ้แคชฮอลลี่ฮะโอ้โห โดน jumping tornado DDT ไปอีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โห น่าจะ เรียกว่า โอ้ยังถือว่ายังเป็นเรียกว่า เรายังไม่สามารถที่จะ ไปลุยได้แชมป์ hardcore สักทีเนี่ยนะ ก็รอดูกันฮะในตอนหน้านะครับผมว่าเราจะไปแก้เกม เอาแชมป์ hardcore กลับมาได้อีกไหมต้องรอดูกันนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันไว้ด้วยฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราNatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ